พี่น้องครับเรากำลังจะเดินทางไปร่วมเดินทางไม้กางเขน กับพระสันตะปาปาฟรังซิสนะครับ มีเยาวชนจำนวนมากเลยนะครับที่ ได้เดินทางมาที่จุดนัดพบนี้ ซึ่งสิ่งแรกที่เราจะต้องทำนี้ก็คือไปที่จุดนัดพบ นะครับแล้วก็จุดตรวจ ความปลอดภัยนะครับ Security Point เพื่อที่จะ ดูความเรียบร้อยนะครับว่าไม่มีวัตถุ ต้องห้ามใดๆที่เอาเข้าไป ในงานชุมนุมในครั้งนี้ซึ่งถือว่าเป็นความเคร่งครัด นะครับเป็นอย่างมากนะครับซึ่งจุด checkpoint นี้ก็มีเพียงแค่2จุดเท่านั้นนะครับดังนั้นเราก็ต้องใช้เวลา ในการเดินทางไปนิดนึงนะครับว่าและเดี๋ยวเราจะต้องดูนะครับว่า เมื่อเดินทางไปถึงนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้เยาวชนก็มาที่นี่ ผมคิดว่าหลายหมื่นคนเลยนะครับทุกคนก็ต้องมารวมตัวกันที่นี่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะดู นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราต่อไป นี่คือบรรยากาศนะครับเด็กๆและเยาวชนก็ มารวมตัวกันนะครับเป็นชาติต่างๆนะครับเพื่อที่จะ เดินทางเข้าไปพร้อมกัน นะครับ เป็นบรรยากาศที่ น่าประทับใจนะครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดี สำหรับบรรดา เยาวชนที่เข้ามาร่วมงานชุมนุมเยาวชนโลก ที่กรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกสนี้นะครับแล้วก็ใครที่เคยมีประสบการณ์ไปงานชุมนุมเยาวชนโลกครั้งที่ผ่านมาก็คงจะมีประสบการณ์คล้ายๆกันนะครับว่าเราจะต้องทำ สิ่งเดียวกันนะครับก็บูชามิสาการสวดภาวนากิจกรรมต่างๆที่ทำร่วมกันกับบรรดาเยาวชนนะครับแล้วก็การเดินรูป14ภาคด้วยนะครับ
Cidade que defende braços abertos a Jornada Mundial da Juventude Lisboa 2022. A Lisboa de hoje quer ser sustentável. Uma cidade verde é um exemplo no cuidar da casa comum. Vem viver a alegria da partilha e do encontro.
ตอนนี้เราก็เข้ามาผ่านจุด Security Point แล้วนะครับเราก็เดินเข้ามาแล้วก็ กำลังจะเดินเข้าไปใน สถานที่ที่จะเดินทางไม้กางเขนนะครับแล้วก็ จุดนัดหมายของคนไทยเรา นะครับบรรดาเด็กๆและเยาวชนก็ หลายแสนคนนะครับไม่ทราบว่า 400,000 500,000 คนนะครับประมาณนี้ นะครับที่เขามา ที่สนาม นะครับเพื่อที่จะ เดินทางไม้กางเขนพร้อมกับพระสันตะปาปาฟรังซิสในวันนี้เวลา 16 นาฬิกา 18 นาฬิกานะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ แต่ถ้าที่ไทยอ่ะ ไปหมดเลยนะ ไปที่เดียวกันเถอะไปอยู่ที่เดียวกันเถอะ พี่น้องครับยิ่งใกล้เราก็ยิ่งมีความตื่นเต้นนะครับ แล้วเราก็ เห็นเด็กๆแล้วก็เยาวชนจำนวนมากมายนะครับ ได้ มาอยู่ในบริเวณแห่งนี้นะครับ ถ้าไปมันแน่แล้วนะ
World Youth Day, Lisbon 2000.
Te imagino diciendo: me caigo contigo para levantarte conmigo. Sigue adelante, busca ayuda, ponte de pie y avanza. Vamos.